สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือ English in Shape ยิ่งฝึกยิ่งแข็งแรงยิ่งมั่นใจค่ะ
English in shape.
อยากจะชวนให้ทุกคนมากระชับภาษาอังกฤษของคุณให้เข้ารูปเข้าร่างกันค่ะ
So join us and we'll firm up your understanding of English.
Get fit with
Coach Boo.
and Coach Pupe.
So let's get started.
Okay.
วันนี้เรามีเรื่องราวอะไรบ้างปูเป้
วันนี้เราจะมากระชับภาษาอังกฤษในเรื่องของการออกเสียงหรือ pronunciation ค่ะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมีคำศัพท์บางคู่ที่เขียนคล้ายๆกัน ออกเสียงก็คล้ายๆกัน แล้วบางทีเราก็สับสนว่า เอ๊ะคำไหนออกเสียงว่าอะไรหรือว่าหมายความว่าอะไรกันแน่
อืม คล้ายๆ same same but different เหรอ
ใช่เลย same same but different วันนี้เราจะมาดูว่าอะไรบ้าง
อื ม
same same อะไรบ้าง different นะคะอ่ะคู่แรกเลยคำศัพท์คู่แรกที่อยากให้ได้ดูความแตกต่างนะคะ ก็คือ
Dessert กับ desert
โอ้อันนี้ยากจริงๆ dessert กับ desert นะคะอ่ะสังเกตกันทีละคำเลยคำแรกคือ
อือฮึ Dessert
dessert นะคะ สะกดว่าเออมันต่างกันยังไงอะสองคำเนี้ย
อ้าวมันก็ ต่างกันแค่ S ตัวเดียวนี่ไม่ใช่เหรอ
ต่างกันแค่ S ตัวเดียว เอ้ย มันต้องต่างมากกว่านั้นอีกสิ
อ้าวเหรอ
ต่างกันที่คำแปลด้วยนะคะ
อืม
dessert คำแรกนะคะ dessert สะกดว่า D E S S E R T dessert stress หรือว่าเน้นหนักที่พยางค์ที่สอง dessert dessert นะคะคำนี้หมายความว่า
ของหวาน
ของหวานเหมือน sweet เหมือนไอศครีมเหมือนขนมพวกนี้นะคะ
อือฮึ
dessert แต่ถ้าเป็นอีกคำหนึ่งอ่านว่า
Desert.
desert stress stress นะคะ หรือเน้นหนักที่พยางค์แรกค่ะ desert desert อันนี้นะคะ หมายความว่าทะเลทรายแล้วก็สะกดว่า D E S E R T มี S แค่ตัวเดียวค่ะ dessert กับ
Desert
desert อันนี้คู่แรกคู่ที่สอง
คู่ที่สองก็ accept กับ except
อุ้ยขออีกทีได้ไหม
Accept กับ except
โอเคค่ะ accept คำแรกนะคะ
อืม
สะกดด้วยตัว A A C C E P T accept คำนี้แปลว่ายอมรับ แต่ถ้าคำที่สองอ่านว่า
Except
except นะคะ except สะกดด้วย e e x c e p t except คำนี้แปลว่ายกเว้นค่ะ
อือฮึ ยกเว้น
การอ่านออกเสียงให้มันต่างกันคำแรกที่สะกดด้วยตัว A นะคะเราจะออกเสียงคล้ายๆสระอะ accept แต่ถ้าตัว e เราจะออกเสียงคล้ายๆสระ a
เอะ
except accept except โอ้วันนี้เหนื่อยมากเลย
อือฮึ
ได้ไปสองคู่นะคะ วันนี้ถือว่าเราได้กระชับภาษาอังกฤษในเรื่องของ pronunciation หรือว่าการออกเสียงกันเรียบร้อยค่ะ
So catch us next time and we'll firm up your understanding of English.
In English in Shape วันนี้ลาไปก่อน
English in shape.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.